สวัสดีครับผมมารีวิวนะครับ ไมตี้เอ็ก นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินครับเครื่องพันแปดตัวนี้ เอาไว้เข้าไร่เข้าสวนครับไปจ่ายตลาดก็ได้คันนี้ครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู คันนี้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นช่วงล่างดีเลยคันนี้วิ่งทางไกลได้สบายเลยภาษีหกหกครับเอกสารครบพร้อมโอน สตาร์ทเครื่องให้ดู สตาร์ทง่ายครับทีเดียวติดแอร์เย็นครับคันนี้ สีสันรอบคันก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คัสซีสวยครับไม่ผุไม่ดาม บรรทุกหนักได้คันนี้ รอบคัน เครื่องนิ่งๆเงียบๆครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับราคานี้ถือว่าคุ้ม คุ้มมากๆราคานี้ครับ สีสันรอบคันก็ยังสวยครับ กระบะไม่ผุนะครับกระบะบรรทุกหนักได้ พร้อมคอกเหล็กครับ ไม่ผุบรรทุกหนักได้เลย เอาไปเข้าไร่เข้าสวนครับไปเกี่ยวหญ้าให้วัวได้หมดนะครับไปจ่ายตลาดได้หมดแอร์เย็นทางไกลได้คันนี้ ราคานี้ได้ไปถือว่าคุ้มครับขอบคุณครับ